เดี๋ยววันนี้ผมจะลองกู้เงินตามสูตรที่ Facebook Group เขาบอกกันไว้นะครับว่าถ้ากรอกข้อมูลแบบตามนี้เนี่ยจะช่วยให้เรากู้เงินได้นะครับซึ่งที่ผมจะกู้ในวันนี้คือเป็นสินเชื่อของธนาคารกรุงไทยที่มีชื่อว่าสินเชื่อกรุงไทยใจปั้มผมเคยกู้ตัวนี้ไปสามครั้งและปรากฏว่าผมยังไม่ประสบความสำเร็จในการยื่นกู้เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับก็เลยคิดว่าโอเคงั้นผมยอมสละอีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะฮะเพราะว่ามันมันได้รอบพอดีในการสมัครใหม่ผมจะลองสละอีกหนึ่งครั้งกรอกข้อมูลตามที่ Facebook Group นะที่เขาคุยกันในกลุ่มนะบอกไว้ว่าให้กรอกแบบนี้แบบนี้นะฮะถ้าเกิดว่ามันได้ไม่ได้ยังไงเดี๋ยววันนี้ท่านผู้ชมเรามาดูกันเลยนะครับผมอ่ะก่อนอื่นนะครับให้เราทำการอัปเดตเวอร์ชั่นของธนาคารกรุงไทยก่อนซึ่งตอนนี้มันเป็นเวอร์ชั่นที่มีการอัปเดตมาแล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่อัปเดตเนี่ยบางฟังก์ชันมันจะไม่มีนะครับผมโอเคกดที่กรุงไทยเน็กนะครับแต่ของผมอัปเดตแล้วนะโอเคหลังจากนั้นนะครับให้คุณเลือกไปที่สินเชื่อออนไลน์นะฮะอ่าสินเชื่อออนไลน์นะครับผมแล้วก็ให้คุณเนี่ยทำการกรอกนะฮะรหัสที่คุณตั้งไว้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกรอกก่อนนะครับโอเคเข้ามาในหน้าของสินเชื่อแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มทำการสมัครเลยตามสูตรที่เขาบอกไว้นะครับผมซึ่งการสมัครของผมเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยนิดนึงนะขอนิดนึงนิดนึงนะใครถามผมยืดเยอะก็ขออธิบายนิดนึงก็คือตัวผมเองเนี่ยค่อนข้างมีคะแนนในการยื่นกู้ไม่ค่อยดีเนื่องจากว่าผมทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับสินเชื่อผมต้องลองกู้สินเชื่อนู่นนี่นั่นนะครับทำให้ผมเนี่ยมีประวัติทางการยื่นกู้เนี่ยคือถ้าเกิดว่ายื่นกู้มีทั้งได้และไม่ได้ไงค่อนข้างเยอะนะครับมันเลยเสียคะแนนส่วนนั้นซึ่งผมเตือนท่านผู้ชมด้วยความหวังดีนะครับจากใจของผมคือเราอย่าลองไปสมัครสินเชื่อมั่วๆนะฮะแนะนำให้คุณทำการเดิน state มง statement ให้เรียบร้อยเล็งสินเชื่อที่คุณอยากได้จริงๆแล้วคุณค่อยซัดมันถ้าเป็นเมื่อก่อนผมจะแนะนำว่าเฮ้ยลองเลยลองได้นะสามารถลองได้หากคุณต้องการจริงๆผมจะแนะนำแบบนั้นแต่ณตอนนี้ไม่แล้วนะครับผมเพราะว่ามันมีผลเกี่ยวเรื่องของการยื่นกู้คะแนนนั่นเองนะครับผมอ่ะผมจะเริ่มเข้าไปที่ลูกค้าทั่วไปนะฮะเอาละทุกครั้งเวลาผมกรอกเนี่ยผมจะกรอกอาชีพจริงของผมไปก็คือเป็นอาชีพรับราชการซะส่วนใหญ่แต่รอบนี้ไม่แล้วผมจะเอาอาชีพอิสระนะครับซึ่งผมก็ทำอาชีพอิสระด้วยเช่นกันนะฮะไม่ได้เป็นการโกหกแต่อย่างใดทั้งสิ้นรายได้ต่อเดือนนะฮะผมจะใส่ไปที่จริงๆแล้วรายได้ต่อเดือนเนี่ยมันควรจะใส่ที่ สามหมื่น ถูกไหมนะฮะถึงจะยื่นกู้ได้นะครับผมแต่ผมจะใส่ไปที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน อ่ะอ่ะตามสเต็ปนะครับผมแล้ววงวงเงินที่ต้องการยื่นกู้คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน อ่ะไม่รู้นะอันนี้เขาบอกมานะผมแค่มาลองให้ดูเฉยๆซึ่งท่านผู้ชมอย่าทำตามนะครับผมถ้าเกิดคุณเป็นแบบไหนให้คุณลองจริงๆนะแต่เนี้ยผมลองให้เพราะว่าผมอะไม่มีปัญหาอยู่แล้วผมไม่ได้รีบใช้เงินผมไม่ต้องการที่จะเอาเงินมาทำอะไรผมแค่อยากรู้ว่าตามสูตรที่เขาพูดกันนะนะฮะมันใช้งานได้ไหมนะฮะเลือกแบบสิบสองเดือนเอาไว้ไปไหมอ่ะสิบแปดเดือนก็ได้นะฮะโอเค หลังจากนั้นให้ข้าพเจ้ายอมรับนะครับผมแล้วก็ดูข้อมูลและการสมัครสินเชื่อโอเคผมจะกดเลยแล้วกันนะ ในส่วนนี้นะครับผมแก้ไขข้อมูลการทำงานหน่อยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมจะทำการแก้ไขนะครับอ่ะ โอเค ผมจะใช้เป็น ชื่อที่ทำงานบริษัทกิจการเนี่ยนะครับผมผมจะใส่ใส่เป็น บ้านตัวเองแล้วกันนะฮะ โอเค ที่อยู่นะครับกรอกไปเลยเดี๋ยวขออนุญาตกรอกแป๊บนึงนะครับ โอเคเมื่อผมทำการแก้ไขทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับผมจะกดถัดไปซึ่งในส่วนของประวัติเนี่ยน่าจะไม่มีปัญหาอะไรที่ประวัติการศึกษานะครับผมให้เลือกไปเลยของผมปริญญาตรีนะฮะ โอเค เลือกประเภทธุรกิจนะครับผม อ่ะอย่างธุรกิจที่ผมทำอยู่จะเป็นการขายของออนไลน์นะ อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับ ค้าปลีกโอเคนะฮะธุรกิจรายย่อยคือ อ่าเดี๋ยวผมเลือกก่อนนะครับ สินค้าเบตเตอร์เลตนะฮะผมเลือกไปแบบนี้นะตามสูตรก็คือผมเลือกค้าปลีกและค้าส่งนะครับผมแล้วก็ผมก็เลือกสินค้าเบตเตอร์เลตด้วยระยะเวลาในการดำเนินธุรกิจอ่าผมใส่ไปสองปีนะฮะ กับอีกห้าเดือนโดยประมาณนะ เลือกที่อยู่ปัจจุบันนะครับผมบ้านตนเอง แบบนี้ระยะเวลาที่พักอาศัยนะผมพักมาห้าปีแล้วนะฮะ อ่ะห้าปีหนึ่งเดือนแล้วกัน สถานะนะครับผมสมรสแล้ว โอเคคุณมีบุตรหรือไม่ไม่มีนะครับในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาคุณเคยได้รับอนุมัติหรือยื่นสมัครสินเชื่อส่วนบุคคลบัตรกดเงินสดสถาบันการเงินมากกว่าสองแห่งหรือไม่นะฮะผมใช้คำว่าไม่แล้วกันนะครับผมนะฮะ ตอบไปตามสูตรนะฮะตรงนี้ก็ไม่ทั้งคู่เลยนะครับสำหรับ ซี ดี ดี นะครับผมกดถัดไป โอเคมันจะมีการสรุปแบบนี้นะครับผมว่าวงเงินที่ต้องการคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะฮะแล้วก็ดอกเบี้ยอยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับแล้วก็จำนวนการชำระเนี่ยสิบแปดเดือนนะฮะมีค่าอากรสแตมป์ด้วย ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของสินเชื่อที่ได้รับการอนุมัติถ้าอนุมัติถึงจะเสียนะครับผมอ่ะโอเค อาชีพ อิสระนะครับผมอ่ะผมจะเลื่อนไปล่างสุดเลยแล้วก็ส่งไปนะครับผมแล้วก็รอการตรวจสอบเอกสารมาลุ้นกันมาลุ้นกัน <laughs> อ่ะโอเคผมยินยอมนะตรงเนี้ยไปแบบว่องไวนะครับแบบไม่ยื้อคลิปนะฮะคือหรือใครจะอ่านก็ได้นะเพราะว่านี่คือการยินยอมให้จำลองด้านเครดิตนะครับผมแต่ผมกดยืนยันเลยเพราะผมเคยอ่านหลายรอบแล้วนะฮะและนี่คือการยินยอมนะฮะเผยแพร่ข้อมูลนะฮะโดยผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับผมก็ต้องยินยอมนะไม่เช่นนั้นก็สมัครไม่ได้เช่นกันนะครับ อ่ะโอเคส่วนนี้ใส่รหัสผ่านเดี๋ยวมาดูกันผ่านไม่ผ่านนะครับผม อ่ะลุ้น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  กำลังดำเนินการส่งใบสมัครรอสักครู่นะครับกำลังจะพาคุณเข้าสู่ขั้นตอนการสมัครต่อไปอัตโนมัตินะครับผม โอ้โห ระบบอาจใช้เวลาสักครู่นะฮะ คุณสามารถรอผลการส่งใบสมัครทางการแจ้งเตือนได้นะครับไม่ผ่านการพิจารณา <coughs> โอ้สูตรไหนก็ไม่ผ่านฮะ ก็คือ <coughs> ก็แสดงว่าเขามีการตรวจสอบประวัติทางการเงินอย่างเข้มงวดนะฮะอันนี้ก็สรุปให้ได้แบบนั้นเลยแล้วก็สูตรไหนก็ยังไม่ผ่านอยู่ดีนะครับผมก็ใครที่จะลองทำตามบ้างก็คิดดีๆนะครับผมพยายามกรอกข้อมูลที่เป็นของตัวเองแบบแม่นยำนะครับท่านผู้ชมฮะเพราะว่าข้อมูลที่แม่นยำของเราเนี่ยจะช่วยให้การกู้ได้ง่ายยิ่งขึ้นแต่อันเนี้ยผมผมกรอกข้อมูลไปแบบตามสูตรของใน Facebook นะแต่ผมก็ทำอาชีพอิสระจริงๆนะแล้วผมก็มีเงินเดือนแต่ผมผมมากกว่านี้ไงเงินแต่เดือนมันมากกว่านี้นะ ก็โอเคนะก็ประมาณนี้นะครับส่วนใครที่ต้องการให้ผมทำคลิปวิดีโอแนวไหนท่านผู้ชมฮะต้องบอกแบบนี้ว่าคุณคอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวผมจัดให้นะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดผมมาทำตามใจผมเนี่ยอาจท่านผู้ชมอาจจะไม่ชอบดูนะฮะผมให้คุณเลือกมาเองเลยแล้วกันเดี๋ยวผมจัดให้นะฮะ แล้วถ้าเกิดใครอยากให้ผมแนะนำวิธีการหาเงินนะครับในรูปแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้ ผมมีอาชีพค่อนข้างที่หลากหลายนะครับผมบอกเลยว่ารายได้ของผมหลายทางมากๆมันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดมีรายได้หลายทางนะวันที่คุณทะเลาะกับหัวหน้างานคุณหรือว่าวันที่คุณมีปัญหากับที่ทำงานของคุณเนี่ยนะคุณจะไม่เครียดเลยคุณจะรู้สึกว่าโอ้โหมัน soft นะมีเงินมันจะช่วยบรรเทามันมันจะช่วย soft ทุกอย่างลงนะจากเสียใจก็เสียใจน้อยลงนะครับมัน soft ทุกอย่างมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นอย่ามีรายได้ทางเดียวนะครับผมพยายามหารายได้หลายๆทางเดี๋ยวผมเป็นคนให้ข้อมูลนะครับผมผมยินดีให้กำลังใจแล้วก็ช่วยเหลือเต็มที่เกี่ยวกับด้านข้อมูลนะครับโอเคคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไม่ได้ตังค์เลย <laughs> ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ